สวัสดีจ้า มาพบกับพลอย and แดน Channel อีกเช่นเคยจ้า มาจ้าทุกคนมากินทุเรียน พลอยสั่งทุเรียนมาแต่ว่า มันเนื้อมันแบบเนื้อมันแบบเละโพดไหมจ้า เพราะว่าหยังติเพราะว่า พลอยสั่งนั่น เป็นสั่งแบบ Delivery อ่า next day เนาะจ้าแต่ว่ามื้อวานนี้พลอยก็ท่าเบิดมื้อ อ่าขนส่งเขาก็บ่มาส่งเนาะจ้าพอมาส่งอีก มื้อนี้มันก็หลายมื้อแล้วเนาะจ้ะมันก็เลยสามมื้อ มันก็เลยแบบ เละเนาะจ้ะ เพราะปกติพลอยอยากกินแบบ แบบบ่เละปานใดแต่ว่ามื้อนี้มันก็เละแต่ว่ากะ มันก็บ่เสียเนาะจ้ะก็ยังกินได้ พลอยสั่งมา เอ่อสองพูต่อกล่องเนาะจ้ะสองพูต่อกล่อง มันประมาณห้าร้อยกรัมอ่า กล่องละ สิบแปดปอนด์ห้าสิบกะตกเป็นเงินไทยกะ กล่องละเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทเนาะจ้ะได้สองพูเนาะจ้ะ กะมื้อนี้ เพิ่นสิมากินทุเรียนจ้ะ เพิ่นเคยกินอยู่จ้ะอยู่ไทยแต่ว่ากินบ่หลาย ส่วนมากมีแต่พลอยกินจ้ะพลอยมักทุเรียน
ไม่เคย
ชอบกินทุเรียนไหม
ไม่เคยกิน เหม็นเหมือนนี้
<laughs> แต่อันนี้เหม็นนะ
เหม็นมาก
มันมันเป็นหยังคือเหม็นเนาะจ้ะเพราะว่ามันอันมันแบบ มันแก่แห้งแล้วมันก็เละมันก็เลยแบบเหม็นกินเหม็นแห้งกินแห้งคันแม่นแบบ ขนส่งเขามาส่งหมู่บ้านมันอาจจะบ่เละส่ำมื้อนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวจะเอาให้ นะจ๊ะ มันเละ อันนี้บ่ปานใดจ้ะแต่ว่าอันนี้กับอันนี้เนี่ยเละ เอาเยอะไหม
ไม่เยอะ
เอาเอาหมดนี่ไหม เอาหมดเลยไหม อันนี้เหรอ ผ่าไหมนี่นี่จะทำตรงนี้
ไม่ไม่
ไม่เหรอเออ
เวลาอยู่ ภูเก็ต พลอย กิน Durian ทุกวันนะ
พ่ออยู่ภูเก็ตพ่อยซื้อกินซุมื้อจ้ะ มันก็แก่อยู่ได้จ้ะแต่ว่าเม็ดเม็ดมันบ่เม็ดมันแก่แล้วสีน้ำตาลเข้มบ่
อยู่ภูเก็ต อยากกิน เสมอ
ทุกวัน
ทุกวัน
อยากกินทุกวัน <laughs> มักเนาะจ้ะของมัก ทุเรียน กินเลย อืม อืม กินแห้งอยู่จ้ะ
เอ่อ เริ่มเอิร์กชอบกินด้วย อยู่
<laughs> อ๋อ
เมืองไทย
อย่า
กินกินตลอด
มามากินทุเรียนได้จ้ะมาพ่อย ตอนอยู่ไทยนี่เพิ่นก็กิน แต่ว่าพ่อยแองบ่ได้ซื้อเละส่วนมากพ่อยซื้อกรอบนอกนุ่มใน บ่จ้ะมันเละเกิน อืม หวานจ้ะ หวานมัน แซ่บ อืม ครั้งแรก ครั้งแรกของปีจ้ะ แพงแห้งจ้ะ
ครั้งแรกครั้งเดียว
<laughs> ไม่แน่นะ
อืม
<laughs> สั่งทุกวันเลย
รอไปเมืองไทย
<laughs> โอ้ กลัวสิไปฮอดเมืองไทยจ้ะทุกคน เพิ่นว่าถ้าไปกินอยู่ไทยว่าซั่นเอา ก็ยามใดสิได้กลับ เม็ดใหญ่อยู่จ้ะ อร่อยไหม
อืม
กินแรงเนาะ จองสมิล มาจ้าทุกคนมากินทุเรียนบ่ อยู่บ้านเฮาทุเรียน ว่าแพงแล้วก็ ก็ยังบ่แพงส่ำอยู่ต่างประเทศเด้จ้ะ อืม แซ่บ ดีใจจ้ะ สปอนเซอร์เฮาก็คือนี่จ้ะ <laughs> พลอยบ่ได้ซื้อเด้เพิ่นซื้อจ้ะ มันแพงเนาะ สำหรับพลอยพลอยก็ว่าแพงอยู่แต่ว่าเฮาก็โดนๆกินเทื่อจ้ะ อืม แซ่บบ่
อืม
<laughs> ดีอยู่จ้ะเพิ่นเพิ่นกินบ่หลาย กินได้อยู่แต่ว่ากินบ่หลายมีแต่พลอยกินส่วนมาก นี่นะ อืม แซ่บ เอาอีกที
อืม
เอาเนี่ย
เอ็มแล้ว
กินแค่นั้นน่ะ
เอ็มแล้ว
โอ้ยนิดเดียวเอง เบิ่งกินอันน้อยๆนึงไหมจ๊ะเอา อันนี้อันนี้อีกอันหนึ่ง
อืม เอ็มเอ็ม
<laughs> อิ่มหรือว่าไม่ชอบ <laughs>
เอ็มนะ Durian เป็น
เป็นอะไร
ไม่ได้กินเยอะ
อืมแซ่บ
แต่ว่าพลอยกินเยอะ
พลอยกินหน่วยหนึ่งผู้เดียวก็กิน
อืม
อยู่ภูเก็ต เลิกงานประมาณ หนึ่งทุ่มทุ่มหนึ่ง ขับรถมาเพิ่นสิตั้งอยู่ข้างทางจ้ะอยู่ภูเก็ต พลอยซื้อ กินผู้เดียวก็กินพลอย
ถ้า ถ้าไม่ซื้อให้พลอย
เครียด
พลอย พลอย หาย
<laughs>
เหมือนเด็กเลย
หาว่า บ่ได้เด้จ้ะคันพ่ออยากกินนี่ต้องได้กิน กินอีกนิดเดียว ชด
ชน Durian
<laughs> อืม แบบ อยากกินแบบ กรอบนอกนุ่มในเนาะจ้ะ แบบว่าบ่บ่เละน่ะ
ก็งงงงไง
<laughs> โอ๊กกินไหม โอ๊กกินทุเรียนไหม กินไหม ชิมไหม ชิมนิดนึง โอ๊ก คำ คำเฮีย sit down
นิดหนึ่งนะ
<laughs> กินไหม เอาลืมทุเรียนเหรอบ่
อืมไม่เกี่ยว
ว่ากินจ้ะกินแห้ง อยู่ภูเก็ตเพิ่นกินเด้มันมันแบบว่ามันบ่เละนะ In Phuket like country country outside
อืม
อืม not same like this.
ชอบไม่เกี่ยว
อืม กรอบเนาะ
อืม
แซ่บอยู่จ้ะ เละแต่ว่ามันแซ่บอยู่ กินทุเรียน แต่ว่าที่จริงก็อยากกินแบบกรอบนอกนุ่มในเนาะจ้ะแต่ว่าอยู่ต่างประเทศเขาก็เลือกบ่ได้จ้ะบ่คืออยู่บ้านเฮาเนาะ อยู่บ้านเฮาหลายช่วงนี้กำลังออกจ้ะ <laughs> อะไร
เอ็มมาก
<laughs> กินสองผู้หนึ่งอิ่มมาสั่นจ้ะ แต่ว่าอันเป็นหยังคืออิ่มเพิ่งกินข้าวเสร็จเนาะเพิ่งกินข้าวแล้วจ้าแล้วก็มาต่อคลิปทุเรียนพลอยกะสิเก็บไว้กินแช่เย็นไว้ก่อนจ้าเพราะว่าคนส่งพึ่งมาส่งของแล้วก็พลอยกะเฮ็ดข้าวเที่ยงพอดีกินข้าวเที่ยงก็เลยว่าหนุ่มอิงแลนด์เพิ่นว่างเที่ยงพอดีก็เลยมาเฮ็ดคลิปทุเรียนนำกันจ้าอันนี้ก็จะเก็บไว้แช่เย็นจ้ามันเละ มันเละแล้วพลอยกะอิ่มเนาะจ้าไว้กินรอบหน้าจ้าแต่ว่าก็ถือว่าโอเคอยู่จ้าสปอนเซอร์จ่ายเงินจ้ะแพงแพงแต่ว่าโดนๆเทื่อเฮาก็กินเนาะจ้าจ้าพลอยกะสิขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้าคันมาคลิปนี้พลอยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อจ้าจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้าฝากกดติดตามพร้อมเนาะจ้าไปละจ้าคลิปนี้พ้อกันใหม่จ้า